สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะเนี่ยอาหารเหนือทำแล้วนะเจ้า วันนี้เขาจะมา แกงหมูสามชั้นเนาะ ใส่วุ้นเส้นนะเจ้านี่เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ คือแบบ อาหารเหนือนะเจ้า ก็จะอู้เหนือเหมือนเดิมนะเจ้าเหนือพ่องกลางพ่องนอกผสมผสานกันไปเนาะเครื่องปรุงก็จะมีนี่เจ้าพริกแห้ง แล้วก็กระเทียมนะคะทุกคนแล้วก็ข่าตะไคร้ หอมแดงเล็กเราไม่มีก็ใช้หอมแดง หอมใหญ่ๆนี่เลยนะคะทุกคนแล้วก็มีกะปิ แล้วก็มีเม็ดผักชีใส่ไปเล็กน้อยเพื่อให้มันหอมๆนะคะทุกคน เราจะไปแบบไวๆเลยนะคะทุกคนหิวข้าวแล้วทุกคนนะคะยุ่งด้วยเนาะวันนี้เนาะเราจะไปหั่นหมูสามชั้นแล้วก็ เครื่องทั้งหมดทั้งมวลพวกนี้เราก็ไม่โขลกนะคะเราจะเอาไปใส่เครื่องปั่นเลยนะคะทุกคนคอยติดตามชมเนาะนะคะทุกคนตอนนี้เราก็ เอาพริกที่ปั่นนะเจ้าทุกสิ่งทุกอย่างนะเจ้าที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปเนาะ เอาก็กะกะเอานะเจ้า แล้วก็ นี่เจ้าเอามาปั่นเจ้า ขี้ข้านตำเจ้าเสียเวลาเจ้าแล้วเดี๋ยวเราจะเอา พริกนี่เจ้า คั่วกับหมูก่อนเนาะ นะเจ้าคั่วกับหมูแล้วก็ จนหมูมันหดตัวแล้วเดี๋ยวเราจะเติมน้ำลงไปนะเจ้า นี่เจ้า เขาก็เอาหมู คั่วลงไปเลยเจ้า คั่วกับน้ำพริกนี่เจ้า จนหมูหดจนน้ำมันแห้งเพราะว่าเขาน้ำพริกเขาไม่ได้ตำเนาะ น้ำพริกเขาปั่นเอาเนาะเจ้า นะคะน้ำพริกเราปั่นเอานะคะทุกคน มันก็เลยมีน้ำเนาะเพราะนั้นเราจะคั่วจนน้ำมันแห้งจนหมูหดตัวแล้วก็ ให้ได้กลิ่นหอมของน้ำพริกนะคะจนหมูหดตัว แล้วเราจะเติมน้ำลงไปนะเจ้านะ นี่เจ้า หมูของเราก็คั่วกับน้ำพริกได้ตีแล้วเนาะมันก็เริ่มหดตัวแล้วนะเจ้า ต่อไปเราก็เทน้ำลงไปเลยนะคะ เพื่อจะต้มหมูให้สุกหรือนึ่ง ไปได้นิ่มนะเจ้า นะ เขาจะ ต้มไว้เรื่อยๆเลยนะเจ้า แล้วเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสว่าใส่อย่างปลาร้าเนาะแล้วก็ใส่วุ้นเส้นตบท้ายด้วยวุ้นเส้นนะเจ้าค่ะทุกคนมาดู แกง หมูสามชั้นใส่วุ้นเส้นนะเจ้าตอนนี้มันก็สุกต้มมาเมินนักแกงแล้วเจ้านะ ต้มมานานแล้วนะคะทุกคนเห็นไหมน่ากินมากค่ะใส่หมูสามชั้นแกงวุ้นเส้นนะคะทุกคนเราก็จะปรุงเลยนะคะตอนนี้นะคะ นะ รสดีนิดหน่อยเจ้า นะ ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยเจ้า อืมน่ากินเจ้าเหมาะขนาดใส่เกลือไปเห็นน้อยเนาะทุกคนเนาะ อืมใส่เกลือไปเห็นน้อย ผงนัวอีกหน่อยนะเจ้า นะ เดี๋ยวเราจะโกนโกนโกนนะเจ้า เจ้า เดี๋ยวเนาะ ตบท้ายที่วุ้นเส้นเลยเจ้า อ่า ใส่วุ้นเส้นไปนักๆเจ้าลำดีเนาะ เจ้า เราก็จะคนเถอะ ไอ้ วุ้นเส้น ซุป สักหน่อยนะเจ้าแล้วเดี๋ยวเราจะตักใส่ถ้วยให้ทุกคนดูนะคะ เอาละค่ะทุกคนมาดูแกงวุ้นเส้นใส่หมูสามชั้นนะคะสูตรคนเหนือนะเจ้า เฮามีผักป้อมโรยกับโรยกับต้นหอมกับปอแล้วนะเจ้า เหมาะขนาดเจ้าแกงวุ้นเส้นเจ้าแกงวุ้นเส้นใส่หมูสามชั้นเจ้า คลิปนี้เฮาก็ขอลาไปก่อนเนอะเจ้าหิวข้าวขนาดเจ้าวันนี้งานก็ยุ่งตัวนะเจ้าพบกันคลิปหน้าเนอะเจ้า